สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่กันในคลิปรีวิวระบบเกมแล้วก็ HappyGachaDay กันนะครับ ในเกม ARK Legends นะเกมนี้นะครับเขาเปิดให้เล่นที่ store นอกก่อนนะครับ ลิงก์โหลดอยู่ใต้ description นะครับ store ไทยยังไม่มีเนาะแล้วก็มีแต่ภาษาอังกฤษนะครับโหลดเป็นไฟล์นะครับ แล้วก็เอามาติดตั้งนะครับ ใช้ Google Drive นะเกมนี้จะเป็นเกมแนว RPG นะครับ จัดทีมต่อสู้นะครับ ตัวละครก็จะเป็นสีๆนะครับ
The storm has no power over a tree.
นี่นะ ครับ เนี่ยเท่มากครับ ตัวนี้เป็นตัวแท้งนะครับสีทองเนี่ยจะเป็นเริ่มต้นมาตั้งแต่4ดาวนะครับ แล้วก็สีม่วงเนี่ยจะ3ดาวนะ ตัวสีม่วงนี่3ดาวครับ
Is this the fragrance of a snow lily?
เนี่ย สวยครับ เนี่ยตัวนี้ก็สวย สีม่วง3ดาว แล้วก็สีฟ้าเนี่ยต่ำสุดจะเป็น2ดาวนะครับ ตัวละครก็อัปเกรดโดยใช้น้ำยานะครับ หรือว่าเอาไปฟาร์มก็เลเวลขึ้นได้นะครับใส่อาวุธช่วยป้องกันได้นะฮะ เป็นเซตคล้ายๆ Summoner War นะครับ ตรงนี้เนาะ เซต Defense เซต HP นะครับ
Uh-oh. Did you leave the brain at home?
แล้วก็อาวุธช่วยป้องกันก็ตีบวกได้ด้วยนะ skill ก็อัปเกรดได้ครับ ถ้าเกิดว่ามีตัวซ้ำเนี่ย จะสามารถสุ่มเพิ่ม skill ได้ 1 อัน คล้ายๆ Summoner War เหมือนกันนะครับ train เนี่ย train นี่มันจะไปเพิ่ม status ต่างๆนะครับ โดยใช้หินนะครับ เป็นขั้นๆไปนะครับ หินตัวนี้ก็เข้าไปเก็บที่นี่นะครับ จะมี shortcut ให้
Screws!
Talent ก็จะเป็นความสามารถพิเศษนะครับ ก็จะต้องใช้หินเหมือนกันนะฮะ สามารถเลือกทางได้ แล้วก็ไปเก็บหินกันตรงนี้นะครับ Magic Workshop นะตรงนี้เป็น dungeon อันหนึ่งนะครับของเกมนะตัวละครก็มีประมาณนี้นะครับ
Earth will guide me.
ต่อไปเราลองดูโหมดต่างๆนะครับ Outland เนี่ยตรงนี้นะครับจะเป็น dungeon นะครับ Airship ก็คือในส่วนของตรงนี้เนาะ แล้วก็ Site นี่จะเป็นไอในเมืองนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น map แผนที่นะครับ นี่แผนที่อัตราการเคลียร์ก็อยู่ตรงนี้แถวๆนี้นะฮะOutland นะครับไป Outland Dungeon ก็จะมีดันพวก Magic Workshop นะครับที่ผมบอกเมื่อกี้เนาะเก็บพวกอัปเกรดตัวละครนั่นแหละ แล้วก็ดันเงิน EXP นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นของอัปเกรดอีกประเภทหนึ่งนะครับ เป็นคลาสเป็นตามสายอาชีพเนาะแล้วตรงนี้ Lost Sector จะเป็นดันอาวุธชุดป้องกันนะครับ นี่เป็นเซตเซตเนี่ยฮะนี่ก็อีกเซตหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็อีกเซตหนึ่งนะฮะ ตัวสุดท้ายนี่ก็อีกเซตหนึ่งเนาะเราไปลองดูกัน นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้เป็นชั้นๆไป สูงสุดก็โอ้โห20 ชั้นนะ นี่นะครับ ของก็จะ drop พอจะบอกตามนี้เนาะ Lost Sector ถัดไปตรงนี้จะเป็นดันเงินนะครับกับ EXP นี่นะนี่นะครับ แล้วก็ขวาสุดไม่สุดสีสุดเป็นตรงนู้นแต่ผมยังไม่เปิดนะครับ หอคอยนะครับ ก็จะไต่เป็นชั้นๆไปชั้น 9 ตอนนี้ผมอยู่ที่กำลังไปชั้น 10 นะครับ แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆได้ปื๊ด มันค่อยๆขึ้นไปนะครับ ของก็จะ drop ตามนี้นะฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ Outland นะฮะ ไปดูตรงในส่วนของเมือง เมืองเนี่ยมันจะเป็นภารกิจ เขาจะแยกเป็นภารกิจหลักนะครับ แล้วก็ภารกิจรอง ภารกิจรองก็จะตรงข้างล่างนะครับ สีฟ้า ภารกิจหลักก็จะสีทองเนาะ นี่นะฮะ สีฟ้า สีม่วง มันจะมาโผล่เป็นครั้งๆนะครับ เป็นพักๆ แล้วก็นี่สีม่วงนะครับ แล้วก็สีทองนะฮะ อันนี้หลัก ซึ่งผมติดอยู่ตรงเนี้ยเคลียร์ไม่ได้นะครับ แพ้ เรามาลองดูกันนี่นะครับ map จะเป็นแบบนี้ ก็สามารถเลื่อนดูได้เนาะ โอเค ลองไปเนื้อเรื่อง story หลักเลยละกัน ตรงนี้เนี่ยผมมาถึงตรงนี้ ต้องสู้กับไอ้ตัวเนี้ย นะ ลองสู้เลยแล้วกัน แต่ตรงนี้คราวที่แล้วผมแพ้นะครับ แต่ตอนนี้อัปเกรดขึ้นมานิดนึง ไม่แน่ใจ พลังลบเนี่ยใกล้เคียงกันมากเลย มอนกับเรานะครับ เราสามารถตั้ง leader เลยนะครับ นี่ Attack 10% เนาะ นี่ ลุย การต่อสู้มันก็จะสู้ auto นะครับ ถ้าเรากด auto นะครับ ตรงนี้เป็น auto สามารถ เปลี่ยนมุมมองได้ด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านข้าง ตัวนี้ใช้เกราะนะครับ ป้องกัน เนี่ย
Crash heel.
ตอนต่อสู้มันจะคล้ายๆเกมแนวIdle RPG แต่ว่าเราสามารถบังคับแล้วก็ไล่ skill เองได้ด้วยนะครับ ระยะตำแหน่งมีส่วนสำคัญระยะไกลใกล้นะครับ ผ่านแฮะ ไหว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  ไปต่อครับโอ้ไม่ใช่สิผมไปตาย wave หลังหรือเปล่า ตอนนี้มีหลาย wave หรือเปล่า
A grand appearance.
โอเคชนะ โอ้โห อัปเกรดมา
Hid behind a healer.
เยี่ยมไปเลย
Well done.
นี่นะครับ ระบบการเล่นก็ประมาณนี้นะครับ เลเวลขึ้นละ ไป เราไป HappyGachaDay กันเลยดีกว่า
HappyGachaDay
เอาละครับ เรามาอยู่ในส่วนของ HappyGachaDay กันแล้วนะ วันนี้นะครับที่ผมเล่นเนี่ย ผมเก็บเพชรมาได้ 3,280 เม็ด ไม่ได้เติมนะครับ เพชรฟรี แล้วก็ใบสุ่ม 40 ใบนะครับ ตู้เนี่ยมันจะมีตู้บนสุด บนสุดจะเป็น rate up นะครับ แล้วสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาตัวไหน ผมเลือกเป็นตัวนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราสุ่มครบ 30 ครั้งเนี่ยเขาจะให้ตัวนี้ไปเลยนะครับ ตัวนี้ แต่ตั๋วมันจะต้องเป็นตั๋วสีทองนะครับ ซึ่งได้มาจากภารกิจนะครับ ต้องค่อยๆเก็บไปนะครับ หรือไม่ก็ต้องซื้อเอานะ ตัวที่2นะครับ ตัวนี้จะใช้ตั๋วนะครับ ตั๋วปกติแล้วกัน มันจะมีตั๋วขั้นต่ำอยู่ด้วย ตั๋วปกติเนี่ย 10 ใบนะครับ 10 ครั้งเนาะ โอเค นี่อีก 17 ครั้งนะครับ จะได้ตัวนี้นะ ถัดไปนะครับ อันนี้การันตี 25 ครั้งจะได้ 2S นะฮะ ซึ่งเป็น แสงกับมืด 2 ตัวนะครับ 2S นะ แต่ผมไม่มีใบนี้นะครับ ข้ามไปดีกว่า สุดท้ายจะเป็นใบ ธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็ข้ามไปเลยนะครับ จะมีใบขั้นสูงกับธรรมดาเนาะ เราดู rate ของขั้นสูงกันก่อน ตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ไม่ใช่สิตรงนี้ B อยู่ที่ 66% นะครับ A 30 S 3 นะครับ อันนี้จะเป็นสีทอง สีม่วง แล้วก็สีฟ้านะครับ rate 3% ถัดไปนะครับ ตู้บน เนี่ยไม่บอก แต่ว่าถ้าครบอะก็ได้ตัวนี้นะครับ ครบ 30 ครั้งเนาะ เอาตีเป็นว่าเท่ากันเลยแล้วกันเนาะ rate 3% นะ สุ่มตัวนี้ก่อน 2 ใบนะครับ ผมให้กดค้างไว้ปับ แล้วก็จะเรียกรถไฟออกมาครับ ผมสังเกตนะครับ ถ้าคลื่นเนี่ยคลื่นรถไฟเป็นสีอะไรก็ได้สีนั้นนะ ตรงนี้เป็นสีฟ้าครับผม สีฟ้านะครับ B เหลืออีกใบหนึ่ง ปึ๊บ ยิง สีฟ้านะฮะ ผม skip เลย ไอตัวเดิมเลยนะครับ เกมนี้ตัวละครยังน้อยอยู่นะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิด แต่เขาทดสอบ closed beta มานานแล้วนะ ก็เปิดจริงตอนนี้แหละ เอาละครับ rate 3% นะครับ ไปต่อกันอีก 17 ครั้งเขาบอกว่าจะได้นะ ปึ๊บ นานๆหน่อย นานๆหน่อย ไป สีม่วง รอดูดีกว่า สีม่วงก็บางทีมันอาจจะมี เซอร์ไพรส์ให้เรานะฮะหนึ่งตัว โอ้เท่ดีนี่ แบกโล่ครับ โอ้โห โล่แยกได้ด้วย A ครับมาหนึ่งตัวม่วงเนาะ
Alex ready for battle.
ไอ้นี่ก็ม่วงนี่ ตัวพระเอก ม่วงมา2ม่วงมัน 33% อะเยอะอยู่ สรุปนะครับ ม่วง2ครับผม โอเค เราไปดูหน้าตู้กันก่อนเนาะ เขาบอกว่า17ใช่ไหม ตอนนี้เหลือ7นะครับ นะจะได้ตัวนี้นะ ไป คราวนี้ได้ละนะ กดค้างไว้ ยิง ไม่ใช่ยิงสิ มันเป็นประตูมิติอะไรสักอย่าง สีลุ้งมาแล้ว สวยงาม ไม่ใช่สีทองนะ เป็นสีลุ้งเลยนะครั้งนี้
Science is the only truth in this.
เนี่ยอันนี้สีม่วงครับผม ตัวนี้ damage แรงนะครับ damage เดี่ยวแรง ไอ้นี่ผมยังไม่มีนะครับ ดูท่าทางไม่น่าใช้เลย A ครับ มาแล้วครับผม การันตีหน้าตู้ ธนู SS นะครับ 2S เป็น 5 ดาว โอ้โห การันตีให้นะ ถ้าใครเล่นใหม่ก็แนะนำตู้นี้เปิดได้ครบนะฮะ <laughs> แล้วก็ได้ เฮ้ย ไอตัวนี้น่าจะเลส โอ A โอออกจะเท่ สรุปกัน โหนี่จะเป็นแบบขอบลุ้งเลยนะ ขอบแบบเลเซอร์เนี่ยเป็นการเลเซอร์เลย1ลุ้งนะครับ แล้วก็3ม่วงนะ ต่อไปอีก10ใบ โอ้ลืมดูหน้าตู้ว่าเปลี่ยนไปอะไร ปุ๊บ สีลุ้งม่วงนะครับ ข้ามไปเลยเนาะ1 2 3 4ตัวนะครับ A ไปดูหน้าตู้ก่อนเนาะ โอ้ อีกครั้งนะครับ การันตีอยู่ที่137แสดงว่าครั้งแรกเนี่ยเขาให้เราน้อยมากก็ประมาณ30ครั้งนะครับ เพราะว่าผมเปิดไปในส่วนหนึ่งนะครับ ตอนใน ที่ว่าเหลือ17ครั้งเนาะ ผมเปิดไป10กว่าใบอะ ต่อ ครั้งต่อไปนี่137ใบ1ลุงเอ้ย1ม่วงครับ ได้2ม่วงนะครับ ตัวใหม่1ตัวเนาะโอเค ใบสุ่มหมดแล้วนะครับ เราลองดู เดี๋ยวผมขอไปดูดิ ตู้บนสุดอะมันน่าสนใจ ตู้เนี่ยนะ นี่เราไม่มีไง แล้วก็ตู้นี้เนี่ย ลองดูดิปุ๊บ ไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องแสงมืดเนี่ยต้องใช้ใบพิเศษ ตู้บนเลนอัพนะครับ ก็ใช้ใบพิเศษของมันเหมือนกัน มีแต่ตู้นี้นะครับที่ใช้เพชรได้ ตู้ที่เราเปิดกันเมื่อกี้เนาะโอเค 2,000 เพชรต่อ10 ครั้งไป ชึบ ซื้อกันตรงนี้เลยนะ ไป ครั้งนี้ผมว่าสีลุง นั่นไงสีทอง สีลุงนี่คงยากมากๆ แต่เขาการันตีให้ สีทอง 3% นี่ถือว่าดีแล้วนะ 3% เรทดีอยู่
Science is the only truth in this world.
ดูกันทีละตัวครับ
Alex ready for battle.
อเล็กครับ พระเอก มาแล้วครับ ไอ้นี่น่าจะเป็นตัว S นะ มาแล้วครับ โจนาธาน เป็น เหมือนนักเวทแน่นอนครับ เรียบร้อยครับ นักเวทโจนาธานนะครับผม ต่อไปก็ ไม่ได้แล้วนะครับ หมดแล้วนะครับเพชรเนาะ โอเค เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆไม่มีแล้วนะครับ เหลือแต่ใบ ธรรมดา1ใบเนาะ ถ้าใครอยากโหลดเล่นก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ บ๊ายบายครับผม เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะ